ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker515 นะครับ อยู่เกม HoN นะครับผมกับฮีโร่ Blood Hunter กับร่างกระหังใช่ไหมเออ เซตอะไรนะเจ็ดบาป ไม่รู้มั่วไว้ก่อนนะเซตผีไทยเออ ยังไงอะจังหวะนี้โอ้โหรีแนคอไปเดโวกัดไม่รอดวิเลโอ้โห วิเลดันไปยิงพาราไซนะครับถ้ายิงรีเจแนน่าจะตายแต่ฟินก็ซูมเก็บตกไปได้นะครับเสียดายจริงๆเนาะ ตัดมาที่ที่แปดนะครับสกอร์สิบต่อสิบครับเท่ากันสูสี อ่าบัตรคิวสามตายหนึ่ง assist ศูนย์นะครับผม มาดูว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรฮะ ว่าไงฟินเพื่อน อ่าฮีโร่ฝั่งเรานะครับมีบัตรนะครับมีวิสเลเดโวเพสเลนนะครับแล้วก็ฟินโง่โง่อ่าฝ่ายตรงข้ามนะครับมีสเกลพาราไซรีเจเนเบเฮนะครับแล้วก็ เฟดเอออีกตัวหนึ่ง อ้าวโดนแล้วโดนคอแล้วเฟดเกี่ยวแล้ว ตายไหม ตายไหม ยังไม่ตายครับบินหนีก่อน แล้วผ่านเลือดใส่รีเจเนครับนี่เรียบร้อยฮะวิเลได้คิววิเล วิเลหนีไปอ่ากลับมาได้คิวนะครับแต่ว่าฟินไม่รอดเจอสเกลไล่ไปอย่างไกล นะยังไง เอาโดนแล้วโดนช็อตแล้วโดนช็อตแล้วด้วง ดวงโดนช็อตแล้วนั่นไงครับ วิเลตันสองสวยนี่สเกลตายครับไอไหนพาราไซ ดวงตันสวย อือดวงได้คิวเบเฮตันไปบัตรใบให้ครับดวงหนีไป ดวง <laughs> ดวงหนีไปดวงอ่านไปรถเกาะตันสวนเฮ้ยเดโวเร็วเดโวคำนวณแรงลมและองศาจังหวะนี้สิบสองฟาเรนไฮต์สิบสามน็อตอ่าไม่ฮุกสักทีไอเวนแม่ เดินปล่อยตดอยู่ได้ แต่ก็จบสวยครับ อ่าดิเจแนฟาร์มนิดนึง โหบวกกันรัวๆว่ะ ไม่มีคำว่าฟาร์ม อาตียังไม่มีครับ ใจเย็น นี่บายไปก่อนเบ๊เบ๊ ตีไปไล่ตีไปครับวิเล่เร็ววิเล่เร็วหืมแม่งกดตัวดำหนีไปก่อน อาบัตก็ skill ไม่มีเลยมากครับ skill หนึ่งคือใบครับ skill สองก็ เออ เป็น skill ติดตัวเพิ่มพลังชีวิตทุกครั้งที่ฆ่า unit ได้สำเร็จนะครับพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดทั้งหมดของเป้าหมาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาเป็น unit ที่พี่ฮีโร่ <laughs> เอา skill ไปแดกคีเพิ่มเลือดอะไรประมาณนี้ถ้า kill ได้เลือดจะเด้งนะครับประมาณนี้ฮะ skill สามเนี่ยถ้าเลือดฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายเดียวกันน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะ วิ่งไวอ่า ulti ก็คือผ่านเลือดนั่นเองนะครับผ่านเลือดก็คือถ้าเดินอ่ะเลือดมันจะไหล อยู่ที่เลือดมันก็ไม่ไหลนะครับสามารถเอากระทาฟ้าได้ก็จะผ่านเลือด เป็นหมู่นะฮะเออผ่านเลือดเป็นวงกลมอ่ะ ในรัศมีของ ulti มันอ่ะ แยกย้ายกันไปเถอะ ฟินบอกแยกแยกย้ายไปเติบโตเออ <laughs> อย่างชอบ อารมณ์เหมือนแฟนทิ้งอ่ะเธอเลิกกันหน่อยนะ เราแยกย้ายกันไปเติบโตดีกว่า <laughs> อ่ะธรรมดา คนเราต้องมีอกหักกันบ้าง <laughs> จึ๊กซูมอยู่อ่ะสวย เวลาอกหักเล่นเกมได้ไหมเล่นไม่ได้มันจะเหม่อเว้ยมันจะแบบ hurt hurt อ่ะแบบเหม่อลอยอ่ะถึงตัวกับใจเราเว้ยตัวกับกายเราโฟกัสที่เกมอ่ะแต่ใจแม่งลอยอ่ะมันเล่นไม่ได้หรอกยิ่งเกม MOBA ด้วย แม่งก็จะเหม่อเหม่อนิดนึง เนี่ยอาการมันฟินตานี้แน่นอน <laughs> แยกย้ายกันไปเติบโต อ่าโอเคครับชิ้นแรกครับออกมาเป็นกันเวทนะครับผม ก็สูสีอยู่ฮะสิบสามต่อสิบห้านะ ตอนนี้ผมก็ปวดหัวนิดหน่อยครับเพราะว่าเออไฟเซอร์เพิ่งเพิ่งออกฤทธิ์นะครับตอนนี้มีไข้นิดหน่อย วัคซีนเท่าที่ผมศึกษามามันก็คือ เออเชื้อ เชื้อของโรคนั้นน่ะแล้วทำให้อ่อนกำลังคือทำให้มันตายเอ้ยโอ้โหตายว่ะ กระตุกฟินบอกทำให้มันอ่อนกำลังหรือทำให้เชื้อมันตาย ก็คือกระตุ้นให้เราเป็นหวัดและให้เรา พอเป็นอีกเราไม่เป็นหนักอะไรประมาณนี้เออคือคือฉีดวัคซีนมาเราเราต้องป่วยนะครับเพื่อให้แบบร่างกายมัน ซ้อมๆก่อนนะอ่าซ้อมป่วยพอเป็นจริงปุ๊บมันก็จะเป็นเบาไม่ตายอะไรประมาณนี้เออที่ที่ผมศึกษามานะมันเป็นประมาณนั้นนะครับผมเวลาฉีดวัคซีนเราก็เลยต้องป่วย อ่านาๆจะมีสาระ <laughs> นี่ทุยเลยสาระจริงลองอ่านดูครับ ลองศึกษาดูก่อน บัตร วิเลเฮครับตันเดโวฮุกกัดสวยต่อ skill กันโบเบโบเบฮะแล้วบัตรได้คิว อ่าถือว่าต่อ skill กันสวยมากครับ อันนี้อยู่กับโม ซี เอ็ม ไปไหนกระหัง <laughs> ไม่โคตรเป็นโคตรเป็น signature นาง <laughs> ทำไมทำไมกระหังมันต้องเอากระด้งมาเป็นปีกด้วยวะ เอาอย่างอื่นไม่ได้เลยวะ ทำไมต้องเอากระด้งวะ แม่งแบบ <laughs> ไม่ไม่ make sense เลยวะ พูดถึงแล้วพูดถึงนะแบบ ที่กระด้งมาติดปีกจะบินได้ยังไงวะ แม่งแบบไม่ ไม่ make sense เลยนะ เออ ไอเฟดโดนแล้วโดนเฟดเล่นแล้วครับอ้าวเฟดเกี่ยวว่าวลีแนมาคอโดนครับแต่ว่า ยังไง เออ ใบสวนก่อนเบเฮดักหน้าโอ้โหสวยแล้ว ดักหน้าดักหลังอาหาเจอสับครับผม เห็นนานแล้วถอยไม่ทันฟินบอก ตอนนี้ก็สูสีนะครับสกอร์สิบเจ็ดเท่านะ โอ้โหหนีรอดยากจริงครับดัก อ่าซ้ายขวาหน้าหลังเลย ปาไซช่วงนี้เจอบ่อยมาก เวเลอยู่เพื่อน รอมันเกิดก่อนนะฮะ ก็ ใครที่ดูในเพจนะครับหรือดูใน YouTube เนี่ยเออสามารถเป็น supporter ทาง Facebook ได้นะที่เพจอ่ะตอนนี้ผมสร้าง clan ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใคร support ที่เพจนะครับเดี๋ยวดึงเข้า clan ให้นะฮะเวลา stream เนี่ยจะได้แบบเล่นก่อน stream ไงเออเข้าเข้าจอยก่อนที่จะเปิด stream เพราะว่าถ้าเปิด stream เนี่ยคนมันเยอะนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับผมคือ แบบช่องเพจใหม่อ่ะเออ ถ้ามันผ่าน quest แรกอาจจะมีรางวัลให้ นิดนึงอะไรประมาณเนี้ยเออ ไม่ต้อง sub หลายเดือนก็ได้นะขอเดือนนี้เดือนเดียวพอเดือนนี้กับเดือนหน้าครับขอแค่นี้พอนะเดือนหลังไม่ต้องก็ได้ เออช่วงนี้มีโปร เออยังไงโอ้โหบึ้มหายเลยว่ะฟิง เดโวโอ้โหเบเฮปิดทางสวยครับ แล้วเบเฮได้คิวไปสองตัว ตายวะ อ่ะเปิดดัดไปนะครับ อ่านี่ก่อน เนี่ยเห็นไหมว่ารีเจเนมันเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ มันก็บินไวนะครับ อยู่ สี่เก้าเจ็ด อ่าแล้วน่าจะเห็นตัวด้วยแหละ
One of your structures is under attack.
นี่อันติผ่านเลือดไป ไปไหนอ่ามีการหลุดจากวิสเล มีการโหวตโหวตหยุดนะครับ มีแอบอุ้ยสเกลเห็นตีแล้วเฟดมาเกี่ยวโหไม่รอดวะ โอ้ยหนีไม่พ้นนะครับ มาเกิดมาแล้ว เมื่อกี้ตอนบาดตายรีแนบอกว่าสมน้ำหน้ามึง <laughs> เออ มีสมหน้าด้วย จึ๊กอ่าไปไงสม หน้าแล้วเพื่อนนะเปิด
One of your structures is under attack.
ดัดไปครับผ่านเลือดไปแล้วไปไหนสเกล วาร์ปหนีนี่ตายครับ เจอบัตร ulti ทางหนีที่ดีที่สุดคือวาร์ปหนีนะ เพราะว่าวิ่งเลือดก็ลดไง บัตรไม่มี skill cancel warp ด้วยนะครับ เวลาเจอบัตรต้องพก warp ulti ปุ๊บ warp หนีแม่งเลย รอดไม่รอดไม่รู้เผื่อรอด เอาเป็นดาบน้ำแข็งนะครับผม ปกติยุคก่อนนู่นนะครับ บัตรก็จะเล่นบัตร Codex บัตร Codex ปัจจุบันไม่ค่อยนะไม่ค่อยบัตร Codex แหละ
One of your structures is under attack.
เขาก็เล่นเป็นสายสายตีกันก็เยอะ สาย Codex น้อยคนเล่น Phage ก็เช่นกัน แต่ก่อน Phage Codex Phage Codex นะครับเดี๋ยวนี้ก็ Phage ก็นิยมสายตีมากพอสมควรนะ สายการเล่นก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับ เปลี่ยนไปตามเอฟเฟกต์ของไอเทมในยุคนั้นๆ
ส้วมกูอยู่ไหน
แต่พาราไซยังคง Codex อยู่ <laughs> เออพาราไซก็ยังคงเป็นพาราไซ Codex อยู่เรื่อยๆนะ อ่าวิเซหลุดจริงเหรอ โอ้โห ตัว sup หลุดด้วยครับ เอ้ย ตัวตันดีหลุดด้วย
ได้เวลา
อ่า rune Wind Walk อ่า เพื่อนเสียไปสองครับ วิลเลกับฟิน โอ้โห ด้วงครับ ตายไปสามครับ อันติผ่านเฟด นี่ สวย เอาไงเดโว เดโวฮุกโดนด้วยเปิดดัตยังสวยมาดิ เจอสเกลตีสวนครับ เดโวกัดเจเนคอ หลบมาตี
Ultimate under attack.
เจอเบเฮซัน แล้วโอ้โหพาไซมา จังหวะนี้ว่าไง เจอลุมสามหนึ่งบัตรทีเดียวเลือดจะเต็มบรึบอ่า เห็นไหมคิวได้เลือดมันจะเต็มครับ ยังไงเบเฮ เบเฮ เบเฮกระทืบตีน วิ่งตามอยู่ฮะ เราวิ่งไวอยู่แล้ว
One of your structures is under attack.
มันเลือดน้อย โอ้โห เก็บสี่ เหลือพาไซตัวเดียว เอาเรื่องแหมเมื่อกี้กดไปสี่ตัวพาไซหนีไปก่อนแหมถ้าเลือดน้อยยังไงเราก็ไล่ทันอยู่แล้วครับเราวิ่งไวจาก skill สามแล้วก็เราตีเนี่ยมี slow จากไอแบนด้วยนะครับ ยังไงก็ไล่หวดได้ทันอยู่แล้วนะพอได้ตีเถอะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อ่าวิลเล่ครับอีกยี่สิบวินาทีจะหลุด
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ผมว่าน่าจะหายาวแล้วล่ะ น่าจะไม่มาแหละอ่าออกมาเป็น Frost Wolf Frost Wolf ก็อัปเดตใหม่นะสำหรับคนไม่เล่นนานนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ Frost Wolf มันจะปล่อยหมานะครับ ปล่อยหมาได้ได้สองตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเปิด slow slow แล้วก็เปิดตัวศัตรูนะครับ กดครั้งที่สองได้ครับ จะเป็นการตรึง ตึงแบบกัดขาไม่ให้ขยับไปไหนนะ ซึ่งก็ดีอ่ะ โอ้โห ไหวไหมเนี่ยเฮ้ย สกอร์ยี่แปดต่อยี่ห้าครับ สกอร์ตามแล้ว วิเลก็หลุดแล้วนะครับ สี่ห้างานหยาบ นี่ปล่อยมาไปอุ้ยโอ้โห โดนสกรรมยำใหญ่เอ้ยด้วงมาช่วยตันเฟดเกี่ยวอีกโอ้โหสตันเยอะจ้า สตันกี่ตัววะเนี่ย เบเฮเฟดนะครับสตัน เลียเนคอก็ถือว่าเป็น skill ตัดจังหวะเราได้ โอ้สู้ยาก เฮ้ยอารุดอีกเหรอ
One of your structures is under attack.
ฟิน ไล่กันหนีหรืออืม โดนสับแล้วเฮ้ย ไอ้พาไซโอ้โหแม่งสิ่งแม่งสิ่ง คีป
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
คีปตัวนี้จะมีความสามารถในการเปิดการมองเห็นนะครับ น่าจะเป็นตัวสีฟ้าๆเล็กๆอ่ะ จะหาให้ดู ไม่มีอ่ะมันใช้ไปแล้วอาจจะอยู่ป่าล่าง ตัวไหนวะ ตัวนี้มั้งไม่ใช่วะ หายไปแล้วเอ้าเอาละครับข้างบนบวกกัน อย่างไงโอ้โหตายหมดครับ เล่นอยู่ป่าช้าเงียบมาก อ่าบัตรเกิดมาแล้ว อ่าตอนนี้สู้ยากครับผม ดูดิทำอะไรได้วะ อ่าปล่อยฟอร์ดบูไปครับ กัดเฟดไปแล้ว ไม่ได้ขยับเลยฟินบอกครับโดน
One of your structures is under attack.
ตัน ทั้งตันทั้งคอ
Destroyed a Hellborn tower.
อะไรก็ว่านไป
โดนสากกระเบือข้าแน่
จี จี เลยเกมนี้โอ้โหวิลเลดันลุสได้ วิลเลก็ คิว สี่ ได้สี่เอ้ย คิว สี่ ตายสี่ถูกแล้วแอสซิสเจ็ดนะครับ ที่เหลือก็คนละสองตัวเท่านั้นนะเดโวสามมาบัตรสิบสี่
คิดวันนี้ข้าได้หรือล่องลอยเคว้งคว้าง
นี่อันติ เฮ้ยดวงดวงดวงช่วยหน่อย <laughs> ดวง เออเนี่ยพอบูมันจะกัดได้ จึ๊กอ่านี่ได้คิวเลือดก็จะเต็มนะครับ เฮ้ยใครจะตายอ้าวบินไปดิบินไป เดโวเร็วเดโว เดโว เดโวได้ไหมเดโว เดโวโอ้โหโดนเบเฮบึ้ม เอาละครับผม บัตรกำลังเดินมา ฟินซูมให้จึ๊กเอาสวย ปล่อยฟอร์ดบูไปกัดสเกลเปิดดัตเห็นตัวพอดีครับกดฟอร์ดบูอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการตรึง โหพาซ้ายไม่มีกระทาทราย เอาไว้ปลดบัฟนะครับ ปลดบัฟแมลงได้ครับแล้วก็จับขาได้ โอ้ยดวงตีติดตันพอดี ยังไงฟินซูมจึ๊กอ้าวปล่อยตรงข้ามตายห้าเฉย ไปมาชนะเฉยวะ บอชนะเฉย อ้าวรีเจเนไปคอฟินครับ ดวงรถคอให้โอ้ดวง ดวงตันเออ
Warrior.
อ่าบัตรยังได้คิวอยู่
Nemesis.
เฮงโดนสากกระเบือข้าแน่
ออกเป็นตัวทองนะครับ ผมวอดเองตานี้ฟินบอกเออผมวอดเอง พอซับแล้วหลุดไปแล้วไง <laughs> เราไม่มีซับแล้ว ไม่ไม่เลยวะพิมพ์ซาอะไรวันนี้ <laughs> อย่าแย่งอย่าแย่งเพื่อนอย่าแย่ง เดี๋ยววอดให้อ๋อไม่เดี๋ยววอดให้เออ ของตีไปเลยเออบอกฟินเอาของตีไปเลยเดี๋ยววอดเอง นี่ครับปล่อยฟอร์ดวูไป ดูฟอร์ดวูบอะวิ่งโคตรไกลอะดูดิ ดูดิดูดิไกลจัดดูดิดูดิอ้อไม่ไหนเพื่อน ฟึบ <laughs> ผมไม่เคยได้ตีเลยฟินบอกฟอร์ดวูมันกัดไกลจริงนะ โอเฟดนะฮาคอนทวินเบสแล้ว ของมีเดี๋ยวก็ได้เออของมีเดี๋ยวก็ได้ตี นะครับบัตรบะว่างั้น
ลอยเคว้งคว้าง
มาดันบนครับ
ถอยไป
โดนแล้ว นี่ครับปล่อยฟอร์ดวูไปก่อน อุ้ยดวงเจอเฟดเกี่ยวครับปล่อยฟอร์ดวูไปทีนึง แล้วโอ้โหไม่เอาเรียนแหนแข็ง เอาอันติผ่านเลือดเฟดไว้ครับ นี่ได้คิวอยู่ว่าไงเบเฮเบเฮโอ้ยเจอเสก ไม่มีเสกแล้วว่ะ มีเสกแล้วว่ะอ้าวเบเฮแล้วก่อให้ครับเบเฮบึ้มอีกทีนึง <laughs> เว้ยเอ้ยเออเอาเลือดเด้งว่ะได้คิวมาดิรีเจเนรีเจเน รีเจเนสับอะไรจ้าโอ้โหสับว้าว สวย เก็บไปแฮตทริกครับ
เฮงโดนสากกระเบือข้าแน่
อ่าไฟข้ามตายห้าอีกแล้ว
ส้วมกูอยู่ไหน
มา ต่อ
ตายตายตาย ล่องลอยเคว้งคว้าง
ไปครับดันบน ตอนนี้สกอร์ก็สูสีมากครับสามสิบห้าต่อสามสิบหกห่างตัวเดียวเท่านั้นเอง แต่บัตรสกอร์ไปยี่สิบเอ็ดอะ <laughs> เกินครึ่งนะเกินครึ่ง ฟินนี่โดนอย่างเดียวเลยฟลิน ปล่อยฟอร์ดบูไป มาแล้วฟอร์ดบู กัดมัน จึ๊ก นี่บิงแมนตันครับผม ปล่อยแมลงรถก่อไว้ครับ อันตีผ่านเลือด ไปไหน <laughs> เธอมาก็ตายอ่ะ
Massacre!
โอ้ยเดโว โอ้ยเจอเสกอย่างเงี้ย อ่าโชคดีไม่มีใครตามมาซ้ำอ่าสวย รีเจเนมาคอครับ ตีเข้าไปโอ้โหเจอสับ เปิดตัวทอง มีคนว่ามาฟินยิงไปเพื่อน ฟินฟินฟิน <laughs> ฟินฟินยิงไป สุยากชิเป้งเลย ฟินโดนล้วงแล้ว
ส้วมกูอยู่ไหน
โอ้ฟอร์ดวูฟนี่ <laughs> โคตรเยอะครับหลายบรรทัดเลยนะ จึ๊กอ้าวไม่ซูมมาหรออุ้ยโอ้โหพาไซมาครับอันติโคเด็ก ฟินตายเลยครับ เจอพาไซจึงขาไว้สเกลตีเจอปลดอาวุธ โอ้โหสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ถอยก่อนเว้ย อ้าวแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ปล่อยฟอร์ดบูไปเอ้ยตึงขาไว้ เฟดแม่งมาอีกโอ้โห นะฮะเอาตัวรอดไปได้นะครับ <laughs> โอ้โห เรียนแนออกเสื้อน้ำแข็งด้วยครับ อ้าว เอาไม่ตายเจอกัดมา เอาเบเฮตันว่าวะ อ๋อจะตันด้วงแต่ด้วงมีตัวทอง สวยดิ เออแบ่งไปคนละตัวว่าไงสเกล สเกลมีลูกดับเบิลโอ้โหสเกลต้องตีแล้ว สเกลตีด้วงไว้ครับเจอตันสวนรถเกาะอ้าวตายดิอย่างงี้ เฟดว่าไงครับด้วงตามต่อ แล้ว แม่ เปิดอันตีครับฟินโดนแล้ว เปิดถุงใหม่เจอด้วยครับ นี่อันตีผ่านเลือดไปเรียบร้อยตายครับ เหลือพาราไซตัวเดียว เดโวกดเหตุมา เฮ้ยบิงมากัดโอ้โหหลุดจากคีบพอดี damage พอว่าไม่รู้ แล้วอืม ไอ้สัตว์เลยแม่ง skill หนึ่งส่วนใบแล้ววะ มีกระทาไฟหลบ buff แล้วบิงหลบอืม เอาเรื่อง เอาบิงตาม เบ๊บิงตามมาจากหน้าครับปล่อยตดฟินโซมเรียบร้อยแตกอ่า ฝั่งตรงข้ามตายหมดอีกแล้ว
Massacre! Genocide!
อ่าฟอร์ดวูฟเนี่ยตัวแรกเนี่ยก็คือ ดูผิดอันมาเนี่ย <laughs> เอ้ามันทันแรกอยู่ไหนวะ คือตัวที่สองอ่ะตัวที่จับขามันจะมี damage อยู่หนึ่งร้อยไงมันเลยตาย แต่ตัวแรกอ่ะไม่ได้มี damage นะครับตัวแรกจะเปิดเผย ฮีโร่ศัตรูนะฮะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
กดได้สองที เอฟเฟกต์ในการตีก็คือเคลื่อนไหวช้าลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตีแล้วฝ่ายตรงข้ามเดินหนืดนะครับแต่ถ้าเป็นเสื้อน้ำแข็งครับจะตีหนืดแทน ตีหนืดกับเดินหนืด มายังไงเฟด เบสวย โอ้โห เบเฮบึ้มครับ
Nemesis.
อ่าเก็บสามรีแนมาคอ ด้วงด้วงโอ้โหด้วงตายว่ะมาดิใส่เดียววามหนีเหรอโอ้โหจบเลย แม่ เจอวามหนีทำอะไรไม่ได้ อ๋อเป็นวิงโบโอ้เล่นสายตีเลยเหรอ
โดนสากกระเบือข้าแน่ ส้วมกูอยู่ไหน
อ๋อต้องกดอ๋อก็คือกดใช้แม่งบรรทัดแรกจะหาย ใช่ไหม เรียกสองหมาป่านี่ไง <laughs> พอกดใช้แม่งจะหายบรรทัดแรกจะหายอ่านไม่ทัน ปึ๊บเนี่ยเห็นไหม damage ไม่มีครับ เปิดเผยตัวตนแล้วก็ slow เฉย อุ้ยโดนเนี้ยอืม เกือบแตก วอร์ดอีกแล้ว ไม่มีวอร์ดนะ มาโซโล่คลองไว้ครับ จะแตกแล้ว นี่ปล่อยไม้ทีนึงครับ เช็คเช็คศัตรูว่าอยู่ใกล้เปล่า เช็คศัตรูว่าอยู่ไหนอ่า ฟึบ
Kongor has been slain.
มาได้คลองแล้ว
เวลาออกหากิน
อืมเบเฮมีเฟกแล้วสเกลมีบิงด้วยครับ โอ้ยบิงกันหมดเลยว่ะบิงกันสี่คนเลยเหรอ หนึ่งสองสามสี่โอ้โหเฟดไม่มีบิงคนเดียวครับ ฟินไม่ <laughs> ฟินไม่น่าจะได้ตีอ่ะจริงๆ แม่งมีบิงกันทุกคนนะน่าจะโดนล้วงเป็นตัวแรกโอ้โหเดโวครับ ไม่รอด
Like taking candy from a baby.
มา ดวงตันสวย จึ๊กโอ้โหตายเลยฮะ ดวงรถก็ให้ก็ตีแรง ไอ้ดวงดวงออกฟอร์ดวูมกันนะ รีแนมาคอ ดวงรถก่อให้ครับ เปิดตัวท้องคู่ แล้วมาจัดการเบเฮก่อนดีกว่าสวย เบเฮตายไปก่อนนะครับดวงโดดไปแล้วจับ เรียแน่ รถก็ ตันมาดิ
One of your structures is under attack.
มาดิ มาดิมาดิ เอาละครับ เหลือพาราไซตัวเดียว พาราไซไม่ออกใบวะ เอาเกี่ยวว่าวเจอใบอันติ เรียบร้อยครับเฟ่เดี๋ยวสวยจัด เรียแน่ อุ้ย เฮ้ยมึงช้อนอะไรวะ ช้อนคีบเหรอช้อนคีบไม่ให้ว้าบเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้เก็บสี่เก็บห้าโอเคอันนาย อันนายครับผมอันนายนี่ เก็บหก คือมันบายแบ็กกันไงใช่ไหม อ่าคาล้างเผ่าพันธุ์ไปแล้ว สเกลว่าไงสเกลมีคองไม่ดีสเกลสเกลสเกลอืม เอาละครับมีของเกิดมาใบใบ จึ๊กอือ อิมมอร์ทัล
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
นะฮะ
A Legion Tower.
ราชาผู้เป็นอมตะนะครับบวกค่าล้างเผ่าพันธุ์ ก็คืออิมอันนายฮะ ในวอลเมื่อกี้นี้ครับทั้งอิมทั้งอันนาย เอ้ยฟินฟิน ฟิน
A Legion barracks has been destroyed.
ฟินโดนเบเฮโซโล่อ่ะ เบเฮมีเสกกัน
A Legion barracks has been destroyed.
เดียวโซโล่ฟินได้ครับผม ก็จบเกมครับคียังไม่ทันมาส่งเลยนะฮะก็สามสิบหกตัว ฟินนี่มันเหยื่ออารมณ์ <laughs> พอแล้วฟินอกหักมาเล่นมือเมืองอย่างนี้แหละก็ได้มีพีไปห้าสามบวกนะครับผมก็ ตานี้ก็ถือว่าแบกอยู่นะเจ็บปวด ก็เหมือนเดิมครับส่งอีพีได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook นะครับแล้วก็ supporter ที่ตรงนี้ครับเข้ามาที่เพจหรือว่าที่ใต้คลิปที่ดูก็ได้ครับมันจะมีให้สมัครอยู่โอเคไปแล้วบ๊ายบาย